แคปปีใหม่ผ่อนเบาๆแค่เดือนละ 7,000 เท่านั้น คันนี้บอกเลยฟรีดาวน์ด้วยได้เครื่อง 2,400 คันนี้มีดียังไงเดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องบินเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะพี่ๆวันนี้จัดรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota REVO SMART CAB 2.4 ENTRY Z Edition รถปี 2021 กับราคาเพียง 399,000 เท่านั้นเอง หากใครสนใจบอกเลยคลิปนี้ห้ามพลาดนะคะ น้องบินมาพร้อมโปรโมชั่นดีๆอีกด้วยเดี๋ยวตามน้องบินมาชมกันเลย ในส่วนของ detail ตัวรถกันนะคะ เริ่มจากกระจังด้านหน้าเลยจ้ะพี่ๆ กระจังด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับโฉมหน้าหมูป่านะคะ ดวงไฟฮาโลเจนมีให้ ไฟหรี่และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยค่ะ มาพร้อมโลโก้โตโยต้าสวยๆ ใหญ่ๆ เด่นๆเลย ในส่วนที่สำคัญคันนี้สีขาวนะคะ แท้เดิมโรงงานเลยค่ะพี่ รถไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานะคะ ในส่วนของยางค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่แล้วทั้งสี่เส้นใช้งานได้เลยยาวๆ ร่องลึกดอกชัดนะคะ นี่สัญลักษณ์ไฮลักซ์มีมาให้ด้านข้างตัวรถค่ะ กระจกมองข้างสีดำด้านนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยค่ะพี่ๆกระจกแท้เดิมทั้งคันนะคะ สัญลักษณ์มกยังอยู่ทุกบานเลยค่ะเดี๋ยวน้องมินให้ดูในส่วนของอาร์คแผงประตูกันบ้างนะคะ นี่อาร์คแผงประตูนะคะ ขอบยางสภาพสวยๆ ไม่มีรอยฉีกขาดรอยชำรุดให้เห็นเลยนะคะอาร์คกลมคมชัดนะคะ พี่ๆค่ะรถไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอนนะคะ ที่สำคัญผ่านการตรวจรถแล้วนะ มากกว่า 274 จุดเลยด้วยกันนี่ ในส่วนของน็อตนะคะ แผงประตูก็ยังสวยนะคะ เฉดสีเดียวกับตัวรถเลย ไม่เคยผ่านการขยับมาแน่นอนนะจ๊ะน็อตแท้เดิมโรงงานทุกจุดนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ เลขไมล์แท้ Z Edition แท้โป่งล้อต้องชัดแบบนี้นะคะพี่ๆอ่ะมาชมกันต่อในส่วนของบั้นท้ายตัวรถกันบ้างค่ะพี่ๆบั้นท้ายตัวรถมาพร้อมกับกันชนท้ายนะ กันชนท้ายนี่มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ถึง 4 จุดเลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายค่ะพี่ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 มือจับสีดำด้านนะคะ สัญลักษณ์ Toyota Hilux Revo มีมาให้พร้อมคันนี้เครื่อง 2004 ค่ะกำลังสูงสุดราคาอยู่ที่ 150 แรงม้านั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างพี่ๆจ๋านี่เลย นี่นะคะอาร์คกลมคมชัดสวยๆเหมือนกันค่ะพี่ๆดูได้เลยนะคะ นี่รถสวยเนียบมากนะคะ โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ในส่วนของภายในค่ะจะมาพร้อมเบาะผ้านะคะ เป็นเกียร์ manual แบบ 6 speed หน้าจอ touch screen เรียบร้อยนะคะ control ด้านหน้าดีไซน์สีดำเลยนะคะ ในส่วนของตอนหลังค่ะพี่มาพร้อมกับเบาะหนังนะจ๊ะนั่งได้นะนิ่มมากนะคะอ่ะ ดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ นี่เลยคันนี้ห้องเครื่องฝาครอบเครื่องสภาพยังสวยๆนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวให้เห็นเลยค่ะน็อตแท้เดิมทุกจุดค่ะพี่ๆนะ ที่สำคัญนะคะ ในส่วนของรูกลมหรือว่าในส่วนของแผ่นเพจนะคะ ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ในส่วนของคันนี้จะมีระบบการกระจายแรงเบรกขณะเข้าโค้งด้วยนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าหนึบมากๆนะคะหม้อแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วค่ะ แต้มสีเดิมนะคะน็อตเดิมทุกจุดเลยค่ะพี่ แผงกันความร้อนสภาพ 99%รูกลมคมชัดคานหน้าตรงดิ่งไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ น้องวินบอกเลยติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 095 030 4 5 นะคะ บอกเลยจองแค่ 999 เท่านั้น น้องวินมาพร้อมโปรโมชั่น เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยค่ะพี่ๆค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%เท่านั้นเองนะคะ ฟรีขัดเคลือบสีทั้งคันกันไปอีกด้วยหากใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ บอกเลยรีบจองมานะคะ กับรถปี 2021 ราคาเพียง 399,000 เท่านั้น สนใจรีบติดต่อมาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe น้องวินด้วยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ